สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ORAWANNANA ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายนี้ค่ะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าคูณสิบสาม สูง ยี่สิบหก เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำ เส้นพลาสติกชุดที่หนึ่งเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลลิเมตร แบบใสจำนวน สิบเก้า เส้น ความยาวอยู่ที่ เก้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่สองเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลลิเมตร แบบใสจำนวน สิบเอ็ด เส้น ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่สามเป็นเส้นขนาด สิบสอง มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีแดง เก้า เส้น สีเขียว สี่ เส้น และสีขาว แปด เส้น ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตรค่ะ สายยางทำสายกระเป๋าขนาด แปดคูณเก้า มิลลิเมตร ความยาวของสายยาง ห้าสิบสี่ เซนติเมตร จำนวน สอง เส้นค่ะ หมุดตอกสายกระเป๋า หัวหมุดขนาด แปด มิลลิเมตร ขาหมุดยาว สิบ มิลลิเมตร จำนวน แปด คู่ค่ะ เหล็กสำหรับเจาะรูขนาด สาม มิลลิเมตร เหล็กครอบตอกหมุดเบอร์ แปด เขียงสำหรับรองเจาะรู ค้อน หัวแร้งบัดกรี กระดาษกาว กิ๊บหนีบผ้า และกรรไกรค่ะ วิธีการทำ อันดับแรกเราก็จะมาทำก้นกระเป๋ากันก่อนนะคะ โดยให้นำเส้นพลาสติกชุดที่หนึ่งมาวางเรียงกันไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่สองมาสานนะคะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละหนึ่งเส้นค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่สองครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็จัดปลายเส้นทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันนะคะ จากนั้นก็ให้นำกระดาษกาวมาติดไว้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะสานขึ้นรูปกระเป๋ากันนะคะ โดยให้นำเส้นพลาสติกชุดที่สามมาสานค่ะ วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละหนึ่งเส้นนะคะ การวางสีของเส้นชุดที่สามนี้ก็จะเป็นสีแดงสองเส้น สีขาวสองเส้น สีเขียวสองเส้น สีขาวสองเส้น สีแดงห้าเส้น สีขาวสองเส้น สีเขียวสองเส้น สีขาวสองเส้น และปิดท้ายด้วยเส้นสีแดงสองเส้นค่ะ สานเส้นชุดที่สามครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันค่ะ แล้วก็ให้พับล็อกเส้นไว้ด้วยนะคะ เวลาเราสานเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ นำกิ๊บหนีบผ้ามาหนีบไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะไปสานด้านข้างกันนะคะ ให้ยกเส้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มสานจากเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรก สานไปทางด้านซ้ายมือค่ะ วิธีการสานเราก็จะยกข้ามทีละหนึ่งเส้นนะคะ สานเส้นแรกเสร็จแล้วก็ขยับไปเส้นถัดไปค่ะ สานทีละเส้นนะคะ ขยับไปเรื่อยๆ สานทีละด้านนะคะ สานด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดึงจัดทรงกันค่ะ เริ่มจากเส้นแนวตั้งนะคะ ค่อยๆไล่ดึงไปทีละเส้นค่ะ เส้นที่อยู่ด้านหลังเส้นสีแดงเส้นบนสุด ให้ดึงแล้วก็พับเก็บลงมาแบบนี้ให้ครบหมดทุกเส้นเลยนะคะ ต่อไปก็จะดึงเส้นแนวนอนค่ะ ปลายเส้นอีกด้านหนึ่งให้พับล็อกไว้แบบนี้นะคะ เวลาเราดึงเส้นจะได้ไม่เลื่อนหลุดออกจากที่ค่ะ ดึงจัดทรงด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ให้บีบก้นกระเป๋าค่ะ ด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้สานด้านถัดไปเลยค่ะ วิธีการทำก็ให้ทำในลักษณะเดียวกันกับด้านที่แล้วเลยนะคะ สานแต่ละด้านเสร็จแล้วก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมบีบก้นกระเป๋าด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเชื่อมทั้งสองฝั่งให้ติดกันค่ะ โดยให้แกะเส้นที่เราพับล็อกไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้เลยค่ะ ทำครบหมดทุกเส้นแล้วก็ให้ดึงจัดทรงให้สวยงามค่ะ แล้วก็อย่าลืมบีบก้นกระเป๋ากันด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกเพื่อความแข็งแรงค่ะ ส่วนปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นบริเวณขอบปากกระเป๋ากันค่ะ โดยให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด สิบสอง มิลลิเมตร สีแดง ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตร มาจำนวน สอง เส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง ให้สอดเข้าไปใต้ช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้ค่ะ สอดไปจนรอบปากกระเป๋าเลยนะคะ เส้นที่สองให้วางประกบเส้นด้านบนไว้ค่ะ แล้วก็ให้พับเก็บเส้นที่เหลือลงมาให้ครบหมดทุกเส้นเลยนะคะ
ยาวเหมือนกันเนี่ย
เก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้ว ปลายเส้นที่เหลือก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยนะคะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเหมือนกันค่ะ
โอ้ เฮ้ย Jurassic Park เฮ้ย อย่างเท่ ผมต้องไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้นี้มีน้ำเลยครับแล้วน้ำใสปิ๊งเลยอะ แต่ข้างบนมันเป็นรูนะครับ แสงก็เลยเข้ามา
ต่อไปเราจะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋ากันนะคะ จุดที่เราจะเจาะรูให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามาจำนวนห้าเส้นค่ะ วัดจากขอบด้านบนลงมา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นรูที่หนึ่งค่ะ ระยะห่างระหว่างรูนะคะ ก็อยู่ที่ สอง เซนติเมตรนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ตัวกระเป๋าเราจะใช้หัวแรงบัดกรีในการเจาะรูนะคะ เพื่อป้องกันการแตกของเส้นค่ะ สำหรับสายกระเป๋า จุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบสายยางเข้ามา ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่ สอง เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ สายกระเป๋าเราจะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะนะคะ วางไปจุดที่เรากำหนดไว้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ค้อนตอกเลยนะคะ เจาะรูเสร็จแล้วก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้ค่ะ เส้นพลาสติกที่เราใช้สานสายกระเป๋าใช้ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนวิธีการสานสายกระเป๋าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้บนตัวกระเป๋านะคะ นำหัวหมุดมาวางประกบด้านบน นำเหล็กครอบตอกหมุดมาวางไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอกให้แน่นเลยค่ะ เส้นที่เหลือที่อยู่ด้านในก็ให้ใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ